พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ก้าวไกลครับ
ดูกันชัดๆค่ะทุกคนคะ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
หกพรรค
ไทยสร้างไทย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะเสรีรวมไทยและจากพรรคเป็นธรรมนะคะเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งเดียวของพรรคก็คือคุณกัณวี
เป็นธรรม เริ่มจากคุณ เนี่ยค่ะโฉมหน้า
จับมือแล้วครับ
ชื่นมื่นเลยค่ะทุกคนคะ ชัดเจนเลย
นี่เป็นการประชุมหารือกันครั้งแรกนะคะในการจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยพรรคก้าวไกลที่สนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย ขณะนี้นะคะเรายังไม่รู้ว่าเนื้อหาสาระในการคุยกันนั้นมีอะไรบ้างทราบเบื้องต้นก็คือว่าวันนี้ก็คงจะมีการพูดคุยกันเรื่อง
ขน ขนกิ้งลุก ขนกิ้งลุกตามเพิ่นเลยค่ะ โอ้ยเนาะ ขนลุกเลยค่ะทุกคนคะ
เอ็ม โอ ยู อย่างที่คุณพิธาและแกนนำพรรคก้าวไกลพูดมาเสมอ
ใช่
ใครจะเป็นแบบป้าจุ๊บหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าปุ๊บป้าจุ๊บ
นะคะว่าอยากจะทำ เอ็มโอยูร่วมกันว่าจะมีนโยบายอะไรกันบ้าง
ขนลุก
รวมไปถึงคุณพิธาก็พูดก่อนหน้านี้ว่าการพูดคุยกันครั้งนี้ เพื่อไม่ให้มันเกิดสุญญากาศทางการเมือง ตอนแรกคุณพิธาให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จะมีการแถลงวันพรุ่งนี้ อ้าวภาพนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เจ้าบ่าวคือทางขวานะคะคุณพิธาเพราะว่าคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเปรียบเปรยว่าตัวเองเป็นเจ้าสาวที่สวยมากมาตลอด
ค่ะ ดูดิ ทุกอย่างมันลงตัวนะ
แล้ววันนี้มีการสู่ขอกัน ในร้านเชมิลิน ขณะนี้คุณพิธา กับคุณ
คุณกัน
กันวีจากพรรคเป็นธรรม
ค่ะ อ่าก็เป็นไปตามคาดนะคะเป็นการออกมาให้สื่อมวลชนถ่ายภาพร่วมกันนะคะเพราะว่า
โอ้ ขนลุกเลยค่ะทุกคน
ระยะเวลาเนี่ยที่เข้าไปนั่งคุยกันอาจจะยังไม่นานเพียงพอที่จะได้เนื้อหาสาระอะไรออกมาพูดกับสื่อนะคะเพราะฉะนั้นก็น่าจะกลับเข้าไปแล้วก็ไปพูดคุยกันต่อนะคะ
นี่ฮะนักข่าวของเรายังคงเกาะติดอยู่นะครับปิดประตูนะฮะ
ไม่ให้นักข่าวเข้านะคะ
นี่จริงๆเขามีรายการอาหารมาให้ดูด้วยนะคะว่าจะทานอะไรกันวันนี้
เนี่ยดูดูทีมนัก
อืม
เออมีปลามีกุ้งมีแกะ
ข่าว
มีเนื้อวัวด้วยนะคะ
ดูดิ
เออ
ใครๆก็อยากได้ข่าวเนาะ
อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมว่านี่อันนี้เป็นภาพก่อนหน้านี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมต่อว่ามาเยอะว่าทำไมกล้องสายไปสายมายืนยันแล้วว่าช่างภาพไม่รู้นะฮะคือเราไม่สามารถติดต่อได้เลย
ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะพอดีว่าเราได้เห็นบรรยากาศสดๆก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยช่างภาพไม่ไม่ทราบนะคะ
อืม
โอ้ยเนาะ
นี่ฮะ
เอาก็เลยทรายน้ำ
อ่ะนี่แหละนี่เป็นภาพสดอีกครั้งหนึ่งประตูยังคงปิดอยู่และกลับเข้าไปพูดคุยกันอีกครั้งหรือไม่ แต่ดูท่าทีแล้ว แต่คุณผู้ชมเกาะติดนะฮะกับทีมข่าวช่องสามดูเหมือนว่าวันนี้อาจจะไม่มีแถลงหรือไม่อย่างไร
โอ้ย เกาะติดแน่ค่ะ
อ่ะระหว่างนี้นะคะ เมื่อกี้โปรยเรื่องคุณอุหฤทัยไว้ฟังสักหน่อยไหมคะ
คือคุณอู๋หฤทัยเนี่ยก่อนหน้านี้ ออกมาในทำนองว่าจะสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีโอ้โหชื่นชมเลยนะฮะคนชื่นชมแต่ปรากฏว่าท่าทีเปลี่ยนไปหลังจากเราโทรไปสัมภาษณ์ไม่ได้หมายความแบบนั้น
ค่ะ
ปฏิบัติตามเสียงประชาชนนี่